จังหวัดปราจีนบุรี-ร้านค้าในหมู่บ้านช้ำถูกโกงลงของได้ไม่ครบ ของแพงน้ำมันแพงขายของได้กำไรนิดหน่อยยังมาโดนโกงซ้ำ ลงน้ำอัดลมบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ของไม่ครบโอดไม่รู้โดนมาเท่าไหร่เพราะเพิ่งจะมาเฉลียวใจ เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเศรษฐกิจแย่น้ำมันก็แพงหลังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อสมชายทองคูณได้โพสต์เตือนร้านค้าชนบทบ้านเราคนส่งสินค้าประเภทมาจอดออเดอร์ล่วงหน้าจะมีสองกรณีคือจดออเดอร์แล้วมักมีสอดไส้ยัดเยียดสินค้าที่ไม่ได้สั่งและข้อนี้ต้องระวังให้มากพนักงานส่งสินค้ามักจะลงของให้ไม่ครบตามจำนวนในใบส่งของ ในช่วงเวลาคนขายวุ่นๆไม่เช็คของก่อนจ่ายเงินถ้ามีของแถมก็แกล้งลืมไม่ลงให้เราเพราะเคยโดนมากับตัวเองด้วยความสงสัยจึงเปิดกล้องวงจรปิดดูถูกลบไปแล้วเปรียบเทียบกับใบส่งของโดยเฉพาะน้ำอัดลมยี่ห้อดังก่อนมีรูปสติกเกอร์ชูสองนิ้วตบท้ายด้วยข้อความยุคสินค้าต้นทุนสูงดิ้นรนกันไป ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งช็อปของคุณยุพาทองคูณอายุสี่สิบเก้าปีอยู่หมู่ห้าตำบลบ่อทองอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเป็นหนึ่งในหลายร้านที่โดนคนขายโกงได้เล่าให้ฟังว่าทางร้านซื้อกันด้วยความคุ้นเคยจึงไว้ใจกันและไม่มีการตรวจสอบสินค้าที่มาลงไว้แต่มาตอนหลังพบว่าของที่ลงเช่นว่าเป๊ปซี่น้อยทั้งที่ของที่ร้านหมดดูตามสายตาน่าจะมากกว่านี้ของที่ลงไม่น่าจะครบตามที่สั่งและจ่ายเงินไปจนมีการมาเปิดกล้องวงจรปิดดูจึงรู้ว่าได้ของไม่ครบเหมือนที่สงสัยแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะเวลามันผ่านพ้นไปแล้วก็ได้แต่เตือนตนเองว่าคราวต่อไปก็ต้องเช็คของที่สั่งให้ตรงกับยอดเงินที่จ่ายไป คุณยุพายังบอกอีกด้วยว่านอกจากที่ทางร้านจะโดนโกงแล้วที่นี่หมู่เดียวกันหมู่บ้านเดียวกันก็มีร้านค้าที่โดนโกงในลักษณะดังกล่าวมาแล้วมากกว่าห้าร้าน นี่เป็นเพียงเท่าที่รู้แต่ที่ไม่รู้ผ่านมานานหลายเดือนหลายปีไม่รู้ว่าสูญเงินเพราะถูกหลอกไปเท่าไหร่จึงอยากจะเตือนร้านค้าด้วยกันให้คอยระวังก่อนจ่ายเงินให้ตรวจดูว่าของที่ได้นั้นครบหรือไม่เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพหากินกันได้หลายวิธีพร้อมกับขอฝากไปถึงคนขายหรือผู้แทนบริษัทขออย่าได้ซ้ำเติมชาวบ้าน ร้านค้าที่ขณะนี้ก็หากินลำบาก น้ำมันก็แพง ของก็ขายกำไรยาก แค่นิดหน่อย อย่ามาทำแบบนี้เลย เห็นใจกันบ้าง
เป็นเป็นเป็นบ่อยปะมาส่งมา
เป็นบ่อยบ่
แต่สำหรับเฮาเฮาว่าน่าจะบ่อยเพราะว่าเฮาบ่ค่อยเฮาบ่มักเทของ
อ่า บ่เคยเจอหนักๆ เจอเทื่อเดียว นอกนั้นสิเจอตัวแถม
อ๋อ ครับ
แถมก็สิเป็นหนึ่งขวด หรือว่าสองขวด
อ่า
ว่ามื้อวานนี่เจอหนึ่งขวด เออ จนเราต้องทวงว่า อ่า อันเปิดบิลมาสองแพ็คนี่ อันนี้อ่านว่าอีหยังนี่ เอาของแถมมาให้ข้อย
อ่าอืม
ปานนั้น
ครับ
แต่ร้านนี้เขาก็เจอ เขาเคยเว้าให้ฟังอยู่เออ
อืม แต่ตอนเรียกบินเรียกเก็บเก็บตังค์ล่ะ
ก็เก็บเต็มติ เต็มบิล
เก็บเก็บเต็มบิน
แต่ของนี่ สิ
ของมาบ่
บ่ครบ
ของมาบ่ครบอืม
อ่า ร้านค้าเนาะ พยายามเช็กของ คือเขาส่งของเราแล้ว เราต้องเช็กนำเขาว่ามันตรงกับบิลบ่
อ่า
ค่ะ แต่บางเทื่อ เท่าที่เจอมันบ่ตรงกับบิลก็มาก็มีอือ
ถึงบ่มีเวลา มีเวลาก็ต้องเช็ค
ครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้คือต้องเช็กทุกครั้ง ค่ะ
อืม
นิวส์ยี่สิบสี่ ธนปกรณ์วิศวามิตรภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน